สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทครับพี่น้องครับ
สาวเบียร์นางเอกเกินบาทค่ะทุกคนนะคะ
ตอนนี้เรามาพักผ่อนสมองอยู่ที่
เสริมไทยอิมแพคโอ้
เสริมไทยคอมแพคคอมแพคคอมแพค
คอมแพคบ่
เออมันเป็นอิมแพคคอมแพค
เอาอิมแพคคอมแพค
ตอนนี้เรามาแล้วครับ
เราจะมาแวะกินข้าวก่อนนะค่อยเข้าไปนะคะเพราะว่า
กินข้าว กินข้าวเบิ่งหนังจักเรื่องหนึ่งแล้วก็จั่งไปขอนแก่น
ใช่
ใช้ชีวิตให้มันคุ้มกับการที่ หลังจากนี้เราก็สิไปงาน แต่ว่าผมจะบอกให้ทุกคนคณะนี้ก็ทุกคนรู้จักดีเลยนะครับ งานเพิ่นก็หลายคือกันก็เลยพักผ่อนหย่อนใจไว้นะครับเฮ็ดให้ใจสบายชิลๆ
แล้วก็ พอถึงเวลาทำงานเราค่อยทำ
แม่นฮอดเวลาทำงานก็ว่างานวงเพิ่นหลายแรงแต่ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นคณะอะไรรอติดตามกันแล้วกันนะครับฝากพ่อๆแม่ๆติดตามลูกเต้าทางพี่ไหมไปกินข้าวซะก่อน
ต้องถึงเรื่องมันด้วย
เออฝากพ่อแม่ติดตามลูกเต้า
ก็ ติดตามกันต่อไป
คณะนี้ คณะนี้คิดว่าเคยอยากจะอยู่กับเขาจักเที่ยบ่คิดว่าสิได้ไปอยู่นำเขาจักเที่ยบ่
ไม่คิดว่าจะได้ไปนะ
อา
เพราะว่าเราก็กลัว
แล้วเขาก็มี social ด้วย
ไม่ที่แรกน่ะคิดว่าอยากพัฒนาตัวเองเพราะว่าไหนๆก็ลาออกจากงานที่ตัวเองแบบว่าตอนนั้นน่ะทำงานคลินิกเนาะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเงินเดือนมัน
เออๆเฮ็ดงานคลินิก บัด
18,000
18,000
ใช่ค่ะ
เงินเดือน 18,000
แต่ว่า หนูเลือกที่จะมาเอามาเป็นหมอลำ <laughs> แบบว่ารายวันแบบมันก็บ่ได้หลายนะพี่น้องบ่ฮอดว่า
อืม แม่น
แล้วพอเราออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเสียดายอยู่นะเราก็เลยไหนๆก็มาทางนี้แล้วก็ทำให้มันเต็มที่
อืม
หนูอยากลองหลายๆแบบเด้
อืม
หนูอยากเอาหลายๆทางเพราะว่าคำว่าความสามารถถ้ามันมีมันก็ได้เปรียบมากกว่ามันมีหลายมันก็ได้เปรียบหลายกว่าเราบ่มีเลย
เออ ใช่
หนูอาจจะบ่ได้เต้นเก่ง
เออ
อาจจะไม่ได้รำเก่งอาจจะไม่ได้พูดเก่งหรือว่าอาจจะไม่ได้ร้องเพลงเก่งหรือว่าเสียงดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าการที่เราเป็นอะไรที่มันหลายอย่างมากกว่าน่ะมันมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าที่เรามีแบบแค่อย่างเดียวไหม
เออๆๆ
คือจั่งเรานี่เฮ็ดได้ห้าอย่างเดะแต่ว่ามันก็ดีกว่าการที่เรา
เออ ทำได้อย่างเดียว
ได้ทำได้อย่างเดียวแม่นค่ะ
เออๆก็ถือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัวเลือกเฮ็ดให้เราสามารถ
เลือกไปได้ทางไหนก็ได้
ไปทางใดก็ได้
แม่นค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปเป็นเฉพาะหมอลำอาจจะไปเป็นแดนเซอร์ทีม
แม่นค่ะ
หรือว่าไปเป็นแดนเซอร์ศิลปินแบ็กอัป
แม่นที่แรกหนูคิดอยู่ว่าถ้าในอนาคตหนูแบบอายุเยอะไปกว่านี้แล้วลูกเริ่มโตแล้วว่าจะไปทำแดนของตัวเองอะไรเงี้ย
เออๆ
ที่คิดไว้
ผมก็ที่คิดไว้เนาะผมคิดว่าผมจะทำผมสิเฮ็ดวงอยู่บ้านล่ะแบบน่ารักเนาะ
แม่นค่ะ ใช่ค่ะเป็นวงแบบลับเล็กๆในบ้านไม่ทำอะไรมากคิดอย่างนั้น
เล็กๆส่ำบ้านแล้วก็ นักร้องชายหญิง นักร้องหญิงชายสองคนแล้วก็ สิ แล้วแถวบ้านมันก็พอมีอยู่
แม่นค่ะเพราะว่า
พอมีอยู่
ในอนาคตมันไม่ใช่ว่าเราจะได้เดินทางแบบกับหมอลำตลอด
แม่น
เราต้องคนเราอ่ะมันอายุแก่ไปหน้านะ
แม่น
มันมีสิ่งที่เราทำได้และสิ่งที่เราทำไม่ได้
เออ
ตอนนี้หนูอายุแค่25อีก 5 ปีข้างหน้าหรืออีก10
เออ
ปีข้างหน้าหนูก็30 35แล้ว
เออ
มันมาเต้นแงกๆอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
เออ
มันแก่แล้วมันก็เริ่มปวดคิง
ฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็ต้องเก็บเงินไว้หลาย
แม่นค่ะ
ๆเออก็โชคดีที่ เราเก็บไว้หลายเติบ
บบุ
แต่ว่ามีบางคนบอกว่าพวกผมเนี่ยมาไล่เลี่ยบริจาคบ่มีเด้อครับ
ยัง
ไม่มี
บ่ทันไรเดียบ่ทันไรไหลอยู่
เออบ่ทันได้ไล่เลี่ยบ่ทันได้แบบว่าไปขอเงินผู้ใดทั้งสิ้นไม่มีเลยครับ
ของหอดว่า แม่นเพราะว่าเราก็ standby ไว้อยู่นิดนึง standby ไว้เลยแหละเพราะว่าเรารู้แล้ว
ไปเถาะ คนคือหลายแท้วะ คนเยอะมากครับ ตอนนี้อยู่ที่ คอมอะไรนะ เสริมไทยคอมแพคครับ สารคาม นะฮะคนหลายแฮง ทำคลิปทุกวันนะครับทุกวันนี้เราก็ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งซุมื้อครับ ไปไสมาไสก็สิถ่าย เย็นนี้ครับเจอกัน เวที ขอนแก่นพี่น้องครับ
ไม่ได้ขอนแก่น
บอกชื่อคณะเลยระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ไปดูงานเฉยๆนะทุกคน
ไปดูงานไปดูงาน
ไปดูงาน
เออ
พอดีนะว่าจะไปเล่นกับต้นน้ำด้วย
ไป ให้กำลังใจหมอลำ เมื่อคืนนี้ก็อีสานนครศิลป์ครับ
นั่นค่ะ
เออเมื่อคืนอีสานนครศิลป์แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้ ก็คือบ่ได้ไปล่ะฝนตกก่อนเสียดายบักคัก
ก็เลยไปลั่นบัดนี้ ไปนั่งร้านฟังเพลงแทนค่ะพี่น้องร้านหมออันบอหมออันบอโอเค
ไปตุ้มโฮม แล้ว เออหมออั๋นแล้วทีนี้ วันนี้เราก็จะไประเบียบนะครับ ให้กำลังใจหมอลำ
เราอยากเรียนรู้ว่าวงอื่นๆเป็นยังไง
ระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็สิไปเรื่อยๆทุกคณะคณะใดที่อยู่ใกล้ๆเราก็สิไปคณะนั้นล่ะ
แม่
เราจะไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ
เอาอะไรไหมอ่ะ เอากระเพรา
เอาที่มันเฮ็ดแล้วก็ได้
เหรอ เอาเหมือนกันไหม เอาสองจาน
บ่ต้องกินยากกินง่ายง่าย
คือบอกยังไงว่าเขากี่คำถามอะ <laughs> ขอเงินมาเร็วเพราะว่าเขาหิวแล้วนะ
เออนั่นล่ะแม่น
ก็รีแลกซ์ตัวเองไปอ่ะทุกคนถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวช่วงนี้นะคะ
แม่น เรายังไม่ได้ดูหมอลำหลายคณะเลย บ่ว่าสิเป็นศิลปินผู้ไทย
ใช่
หมอลำระเบียบหมอลำประถม
อยากไปดูให้มันครบทุกคณะนะเพราะว่า
แล้วก็ใจเกินร้อย
ก็อยากศึกษามันเรา feel แบบศึกษาดูงานเลยอะ
เออ
ไปดูว่ามันเป็นยังไง
มีคณะหลายคณะเลยที่เราอยาก
ปฐมบันเทิงศิลป์เราก็ยังไม่เคยดู
อีสานนครศิลป์ก็มี
อีสานนครศิลป์ เกรียงไกรอีสานศิลป์
เอออีสานเออเกรียงไกรยังไม่ได้เปิดฤดูกาล
ก็ยังไม่ได้ไปดู เอาเตี๋ย
แม่น
อยากไปเบิ่ง
เสียงแจ๋วหมอลำเสียงแจ๋ว
แต่ว่าวงเจริญศิลป์ไปแล้ววันนั้นเนาะ
เจริญศิลป์ไปแล้วแล้วก็ หมอลำเสียงแจ๋วก็ บ่ทันได้ไป
บ้าน หลับไป
แล้วก็หมอลำสะกิดใจ
บ้านมีหลายอีหลีเด้เนาะ
หลาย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  ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
ก็เสียงมีหกไงยังไม่ได้ไป
เออยังไม่หก ครับอลังการโชว์อีกโอ้หลายคณะ
เอาทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับผ
บ๊ายบาย
ม